Cover share some skin Clover showing us and moment Unforgettable You treat it to feed the more That I'm right in my things just get so crazy Living love gets hard Get up and go if I knew That something it would <coughs> lead me <coughs> back, <coughs> back to you <coughs> That something it would lead me back to you That may be all I need In darkness she saw <coughs> <is> me <coughs> คนจะมาแนะนำวงจรชีวิตของผีเสื้อกันนะครับอันนี้ผีเสื้อมาวางไข่จากไข่ไก่เป็นหนอนมันกินใบไม้แล้วก็จากหนอนกลายเป็นดักแด้แล้วก็อันนี้ดักผีเสื้อออกมาจากดักแด้อันนี้ผีเสื้อ ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาวางไข่ใหม่อีกทีครับแล้วก็มาเป็นหนอนกินใบไม้แล้วก็จากหนอนกลายเป็นดักแร็จากดักเรกผีกลายเป็นผีเสื้อออกมาตาดักแร่แล้วก็ อันนี้ก็กลายเป็นผีเสื้อออกมาแดดแดกได้เรียบร้อยแล้วนะคะดีเอง